เริ่มจากใช้ไขควงปากแบนปิดสต็อปวาล์วทางด้านขวามือ แล้วใช้ประแจหกเหลี่ยมขนาด 2.5 มิลลิเมตร คลายสกรูทางด้านซ้ายมือ ถอดฝาครอบฟลัชวาล์วออก ใช้ไขควงปากแฉก คลายสกรูออกทั้งสองตัว แล้วถอดฝาครอบทองเหลืองออก ดึงลูกสูบออกมาทำความสะอาด โดยอาจใช้แปรงสีฟันช่วย แล้วทำความสะอาดด้านในของตัวเรือนของฟลัชวาล์วนำลูกสูบที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วใส่กลับคืน นำฝาทองเหลืองที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเช่นกัน มาประกอบกลับคืน อย่าลืมใส่สปริงด้านใต้ของฝาทองเหลืองด้วย ขั้นตอนต่อไป ใช้ไขควงปากแฉก ขันสกรูทั้งสองตัว ปิดฝาทองเหลืองให้แน่น ทดสอบการทำงานของปุ่มกดด้านใน นำฝาครอบฟลัชวาล์วมาประกอบเข้ากับชุดฟลัชวาล์วโดยขันสกรูหกเหลี่ยมทางด้านซ้ายมือ ซึ่งจะไม่ขันจนแน่นมากเกินไป เปิดสต็อปวาล์วทางด้านขวามือ แล้วทดสอบการทำงานของฟลัชวาล์ว